วันนี้เราจะบอกว่าเราเรียนอยู่ที่ไหน รู้ไหมว่าเราเรียนไหน อ่าเรียนอยู่วัดเป็นอ่ะเดี๋ยวภาษาจีนเราจะมาลองพูดกัน
我我
在在 WatBenchamabophit WatBenchamabophit
学校学校
学习学习
我我
在在 วัดเบญจมบพิตร วัดเบญจมบพิตร
学校学校。
学习学习。
ได้ยินเพื่อนพี่ๆพูดว่าอะไรมั่ง วออ่ะ วอวอคือใคร ฉัน วอ ใจ ใจ ใจว่าอยู่ อ่าอยู่ไหน WatBenchamabophit 学校学校学校学习学习อ่าจำได้ไหมคะ จำได้อ่ะไหนพร้อมกันวอ ใจ 学校โอ้ยเหินป้างเก่งมากอ่ะพร้อมกันวอใจ วัดเบญจมบพิตร学校学习โอ้ยเก่งมากตบมือค่ะ อยากได้ยินเสียงน้องป หนึ่ง น้องปหนึ่งเจ้ยหนาลี อยู่ที่ไหนคะ อ่าอยู่นี่ ไหนลองพูดให้เราซื้อฟังหน่อยสิ อ่ะว่าอย่างไรคะ อ่าเก่งมากอ่ะไหนพี่ปสอง อ่ะพี่ปสองอยู่ไหนอ่ะ ไหนพูดว่าอย่างไรบ้าง อ่าเก่งมากอ่ะ พี่ป สี่ พี่ปสี่ปสี่ดังๆเลยนะ เออ三开始很棒เก่งมากอ่ะพี่ปห้า พี่ปห้า一二三开始 อ่าเก่งมากน้องอนุบาลได้ไหมคะ ได้ไหม ได้ไหมอ่ะลองดูอ่ะ เก่งมากเหินป้างอ่ะวันนี้ก็ภาษาจีนจบไว้เพียงเท่านี้นะคะเซี่ยเซี่ยหนีเมินขอบคุณค่ะ
อ่าเก่งมาก。